ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% 39 ชนิดโทร 02 612 2400
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ 14 นาฬิกาโดยประมาณผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับพบกับผมวัชรดุลพลอยประดับและคุณสุภวรรณคำบุตรนะครับเราสองคนพร้อมกับเรื่องของคนลูกทุ่งต้องบอกว่าเต็มอิ่ม
ค่ะ
1 ชั่วโมงเลยนะครับเพลงก็มีให้ฟังข่าวก็มีให้ได้ติดตามประเด็นร้อนๆที่เราจะเชื้อเชิญคนที่ตกเป็นข่าวหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับทุกวันแบบนี้แหละครับ
ค่ะหลังจากที่ได้ติดตามเรื่องราวของข่าวสารบ้านเมืองไปแล้วนะคะเรื่องราวของเศรษฐกิจบ้างนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์มาที่เบาๆแล้วก็ผ่อนคลายกันบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าเจาะลึกในเรื่องของวงการเพลงลูกทุ่งรับรองว่าคุณชมรายการนี้1ชั่วโมงคุณไม่ตกข่าวชาวลูกทุ่งอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับช่องทางของเรามีทั้งทาง Facebook Instagram นะฮะก็สามารถที่จะ search เข้าไปได้ส่วนทางYouTube นะครับเรามีรายการให้ได้ชมกันย้อนหลังนะครับหลังจากที่รายการของเราออกไปนะครับเราก็จะ ลงใน YouTube เผื่อว่าใครที่พลาดในการชมสดก็สามารถที่จะติดตามกันได้ผ่านทางรายการของเรานะครับใน
ค่ะ
YouTube ก็สามารถที่จะ search คำว่าข่าวลูกทุ่งก็จะมีให้ได้ชมกันหลายตอนเลย
หลายตอนหลายศิลปินเลย
นะ อยากดูใครเอ๊ะ อันนี้เราพลาดนี่นะไม่ได้ดูเรื่องนี้น่าสนใจ คลิกเข้าไปดูได้เลยครับใน YouTube นั่นเองครับในช่วงแรกนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับมาติดตามประเด็นข่าวร้อนๆที่เกิดขึ้นในวงการลูกทุ่งรอบวันกันครับข่าวแรกนี้เป็นข่าวคราวของน้องวิรดาวงศ์เทวันนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือการเขียนเนื้อร้องและทำนองโดยพี่หนูมิเตอร์ครับวันนี้นะครับวิรดาได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งนะครับบอกกับเราเอาไว้ว่าเธอมีความรู้สึกว่าเธออยากจะ
ค่ะ
ร้องเพลงในสไตล์เต้นซะแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่ส่งเพลงช้ามาหลายหลายครั้งด้วยกันวันนี้ครับเราจึงไปเปิดใจเธอนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้เธอเตรียมตัวที่จะโชว์สเต็ปเต้นแล้วจริงหรือไม่
สวัสดีค่ะวิรดาวงศ์เทวัน Rsiam ค่ะใช่ค่ะยังเหมือนเดิมแต่ว่าที่เป็น ดนตรีจะเป็นพี่ป๋องอัครินทร์เกตมณีเป็นคนทำดนตรีค่ะประมาณจะเป็นเพลงสนุกสนุกขึ้นมาค่ะก็คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ว่า คล้ายๆ I don't want แต่ว่าจะเป็นลักษณะที่เป็นลูกทุ่งมากกว่านี้อีกอะค่ะเขาแบบว่าเป็นสไตล์ของน้องวิไปเลยค่ะเป็นเพลงลูกทุ่งชัดเจนค่ะใช่มาดูซิงเกิลหน้าหนูจะเริ่มเต้นแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็จะ มีการขยับบ้างเล็กน้อย <laughs> ตอนนี้ก็ต้องฝึกเต้นด้วยค่ะเพราะว่าเต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่
ต้องติดตามตอนต่อไปว่าถ้าเกิดว่าจะมาเต้นเนี่ยมันจะประมาณขนาดไหนแต่คงจะไม่ได้เต้นอะไรมากหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เธอจะมาออกอัลบั้มเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คล้ายๆคงจะผ่านการเทสอะไรบางอย่างมาแล้วแหละว่าเธอน่าจะเหมาะกับเพลงในสไตล์จังหวะกลางๆหรือว่าเพลงช้าหวานๆปนเศร้าแบบนี้
น่ารัก อืม ประมาณ I don't care หรือเปล่า
ทำนองนั้น
อ่า
ไม่ น่าจะเกินนั้น
ค่ะ
ครับ
จากเรื่องราวของนักร้องสาวที่ได้มีพี่ชายดันนะคะมาถึงหนุ่มคนนี้ค่ะไม่มีใครดันดันตัวเองเข้าประกวดนะคะน้องไทยวัชรินทร์พลอยงามนะคะหรือว่าไทย AF8 นั่นเองค่ะซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมานะคะเป็นเพลงเร็วๆชื่อว่าแบบเสมอจุงเบยเพลงนี้ล่ะค่ะหลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าหนุ่มคนนี้ออกเพลงมาเพื่อที่จะไปกระแนะกระแหนหรือว่าใครหรือเปล่าโดยเฉพาะซุปตาที่แต่งสั้นๆ
สวัสดีครับไทยวัชรินทร์ครับจาก True Fantasia นะครับลูกทุ่งแฟนตาเซียครับ กระแสเพลงนี้เรียกได้ว่าก็ ค่อนข้างดีเลยนะครับดีเลยทีเดียวสำหรับ การเปิดตัวแบบฉีกแล้วก็แหวกแนวขนาดนี้นะ <laughs> ก็แฟนๆก็ขอเพลงกันเข้ามาเยอะแล้วก็ติดที่สถานีคลื่นวิทยุแล้วก็รายการต่างๆก็เยอะเหมือนกันครับต้องขอบคุณด้วยทุกๆรายการเลยที่เปิดให้แล้วก็ นะฮะขอบคุณแฟนคลับด้วยครับกระแสในแง่ลบก็มีนะรู้ช่วงแรกๆก็มีตอน เขาจะไปเปรียบเทียบกับเพลงว่าอ้าวไป พาดพิงใครหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็พูดถึงภาพรวมๆนะครับไม่ได้พาดพิงใคร <laughs> ครับ
แหมโดนพาดพิงถึง
แบบเสมอจุงเบ
แบบเสมอจุงเบย
ย และใครนะที่แต่งแบบเสมอจุงเบย
เสมอหูกันไปแบบนี้
เหรออันนั้นก็ไปชงอ่ะ
ไปชงอ่ะ อ้าวก็แล้วแต่กันไปแต่ว่าหลายคนก็คงจะรู้แหละหมายถึงใครนะแล้วก็อาจจะเป็นคำที่ติดหูแหละจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้กับน้องใบเตยคนเดียวเวลาแบบว่าสั้นแบบเสมอหูอะไรอย่างงี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
นะฮะหรือว่าเสื้อสั้นเสมอเอวอะไรอย่างงี้สมัยก่อนก็มี
เขา เอลลอยอย่างเงี้ยเหรอ
เอวลอยอะไรอย่างงี้เสมอเอวนะฮะ
อืม
นะครับอ่ะเมื่อกี้นี้พูดถึงวิรดาวงศ์เทวันว่าเธอร้องเพลงช้า
ค่ะ
แล้วก็มาเต้นถูกป่ะคืออยากจะเต้นอ่ะหมายความรู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนี่จ้ารุ่นใหญ่อัมพรแหวนเพชร
อ่า รุ่นนี้เลยเหรอ
อยากเต้นเหมือนกัน
อืม
ล่าสุดนี้นะครับคุณอัมพรแหวนเพชรนะครับหนึ่งในศิลปินของค่ายการันตีมิวสิกนะครับหลังจากที่เธอส่งเพลงช้ามาให้เราได้ฟังหลายเพลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงล่าสุดคือเพลงศาลาคนเศร้าครับวันนี้เธอได้เคาะแล้วก็ฟันธงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเตรียมตัวส่งมิวสิกวิดีโอที่โชว์สเต็ปการเต้นชื่อเพลงว่าไปสามลามาสามทีนะครับซึ่งมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะโจ๊ะโป๊ะชึ่งขนาดไหนไปฟังจากปากของคุณอัมพรแหวนเพชรครับ
ค่ะก็เตรียมตัวก็คือการซ้อมเต้นนะคะก็จะซ้อมเต้นเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะว่าอัลบั้มที่ผ่านมาก็มีเต้นบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เต้นเยอะขนาดนี้นะคะอัลบั้มชุดนี้อยากให้แฟนเพลงได้ชมกันนะคะว่าจะเต้นได้สนุกสนานแค่ไหนเราติดตามชมเพลงไปสามลามาสามทีซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะคะ
แหมนักร้องเพลงช้าก็อยากเต้นนักร้องเพลงเต้นก็อยากร้องเพลงช้า
สับไปสับมาเหมือนคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคล้ายๆไหมคะ
นี่แหละ ทำนองนั้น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 เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยคือตอนนี้ช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ารู้สึกว่านักร้องที่ร้องเพลงช้าก็อาจจะแบบแหมฉันก็อยากโชว์สเต็ปบ้างอ่ะ
อยากมีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่นะฮะ
อย่างตั๊กแตนสิเมื่อก่อนนี้ร้องเพลงช้าๆใช่ไหมใส่เสื้อสักมิดชิดปิดนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็แบบเซ็กซี่
แต่นี้ไม่ใส่เลยเลย
ไม่ใช่
ฮะยังใส่อยู่เหรอ
ใส่อยู่
เอานึกว่าไม่ใส่เลยเลย
ใส่แต่ว่ามีความเซ็กซี่นะมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะจากเรื่องราวของสาวหวานที่อยากจะมาเต้นนะคะมากันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่าขวัญใจเด็กแนวค่ะคุณแช่มหรือว่านายแช่มแช่มรำนั่นเองหนุ่มคนนี้ค่ะเดินทางมาถึงอัลบั้มชุดที่9กันแล้วแต่ว่าชุดที่9นี้เจ้าตัวบอกว่ากดดันสุดๆเลยทีเดียวเพราะว่าเพลงก่อนหน้านั้นสิคะกรุณาฟังให้จบเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ถูกถามแล้วก็เป็นเพลงที่ฮิตไปทั่วประเทศเลยจริงๆค่ะ
อ๋อใส่อยู่ อ๋อ ครับ
สำหรับใน การที่มีส่วนร่วมนะครับในอัลบั้มชุดนี้นะครับก็ เรียกว่าตั้งแต่การเตรียมตัวนะครับหลังจากที่ มีเพลงนะครับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบสำหรับอัลบั้มชุดที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงกรุณาฟังให้จบหรือว่าเธอเหงาฉันเหงานะครับที่ติดชาร์ตไปหลายๆคลื่นนะครับการเตรียมงานในอัลบั้มชุดนี้ก็ร่วมกับครูเพลงและก็เรียกว่ารุ่นพี่ที่ว่าทำตั้งแต่เรื่องของดนตรีงานห้องอัดนะครับมีการดีไซน์ในเรื่องของการเทคนิคในการร้องในอัลบั้มชุดนี้นะครับแล้วก็เพิ่มความเรียกว่าความโจ๊ะเข้าไปนะครับ เรียกว่าสไตล์ของความสนุกสนานของนายแช่มที่ยัง ไม่หมดดีกรีนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามนะในเรื่องของเทคนิคของความสนุกสนานเทคนิคของวิธีการร้องไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะครับที่ใส่เข้าไปสำหรับ2เพลงซิงเกิลนี้นะครับติดตามกันนะครับ
เรียกได้ว่าเตรียมงานกันมาเกือบ2 ปี
ค่ะ
ในอัลบั้มชุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเข้มกันเต็มที่แหละสำหรับเรื่องของเนื้อหาท่วงทำนองการเฟ้นคัดเพลงต่างๆให้แบบว่ามั่นใจว่ามันจะเปรี้ยง
อืม ค่ะ อืม
เหมือนกับชื่อเพลงมั่นใจนะว่ายังโสด
แล้วก็ต้องแบบว่าถูกอกถูกใจแบบสไตล์แนวแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นขวัญใจ
เด็กแว้นเหรอเด็กแว้น
เด็กแนวอะไรอย่างเงี้ยด้วย
นะฮะพวกแว้นสกงสกอยเนี่ยชอบนะฮะอ่ะ
<laughs> ดิฉันก็ชอบค่ะคุณ
เอาเหรอเอาคุณไม่ได้เป็นสกอย girl เหรอ
ฮะถึงแม้ว่าจะมีแบบซ้อนมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้าง
พอช่วงน้ำท่วมนี่ได้ข่าวว่าเป็นสกอยนะใช่ป่ะช่วงน้ำท่วมเมื่อหลายปีก่อนน่ะ
ใช่ค่ะ เอารถยนต์ไปจอดแบบว่าในห้างสรรพสินค้าแล้วก็คือเป็นคนขี้เกียจเดินไง
เออ
ขี้เกียจเดินมากเพราะอ้วนและเหนื่อยง่ายไง
ก็ขอมอเตอร์ไซค์แล้วกัน อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยบอกว่าไปถอยมอเตอร์ไซค์มา
ถอยมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอฮะ
ถอยมอเตอร์ไซค์มาเพื่อการนี้เลยค่ะ
เหรอในช่วงน้ำท่วมอะนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เคยเป็นสกอยอยู่ช่วงหนึ่งโอ
แล้วก็แบบว่าแป้นแป้นบ้าง
้ ไปฟังเพลงขวัญใจหนุ่มหนุ่มก็เรียกว่าหนุ่มแว้นกับสาวสกอยกันดีกว่านะครับจากแช่มแช่มรำครับกับเพลงนี้มั่นใจนะว่ายังโสดครับแล้วกลับมาช่วงหน้าเจาะข่าวครับ
ค่ะ
มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโกรธยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสร้างโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้งถ้าน้องนั้นยังไม่มั่นใจ ก็วางสายไปก่อน กลัวจะไม่รู้ตากลัวไปอยู่ในหัวโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวต้องเช็คต้องเช็คให้ชัวร์ ไม่อยากเจ็บเนื้อเจ็บตัวกลัวจะต้องไปทัวร์โรงพยาบาล หนังไม่ได้เหนียวไม่ใช่คนเขียวหวานไม่ได้สักยันป้องกันสักอย่าง มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโกรธยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสร้างโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้งถ้าน้องนั้นยังไม่มั่นใจ ก็วางสายไปก่อน กลัวว่าจะเป็นโรคอูกะโหลกที่ยุบและอยู่ๆก็ล้มทางยืนจะลุกก็ลุกไม่คืน เป็นแล้วไม่อยากจะฟื้นกลัวจะตื่นมาเจอยมมาบาล หนังไม่ได้เหนียวไม่ใช่คนเขียวหวานไม่ได้สักยันป้องกันสักอย่าง มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโกรธยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสร้างโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้งถ้าน้องนั้นยังไม่มั่นใจ ก็วางสายไปก่อน หนังไม่ได้เหนียวไม่ใช่คนเขียวหวานไม่ได้สักยันป้องกันสักอย่าง มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโกรธยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสร้างโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้งถ้าน้องนั้นยังไม่มั่นใจ มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโกรธยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสร้างโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้งถ้าน้องนั้นยังไม่มั่นใจ ก็วางสายไปก่อน